โครงการที่กลุ่มศิลปินอิสระค่ะได้รวมตัวกันสำหรับคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันนั่นก็คืองานศิลป์ถ่ายทอดส่งต่อความรู้ตรงนี้ให้กับเด็กๆในชุมชนที่อยู่ห่างไกล ซึ่งในครั้งนี้เขาไปจัดโครงการกันที่โรงเรียนบ้านตลิ่งสูงอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานี เรื่องราวดีๆแบบนี้จะเป็นอย่างไรติดตามในสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
ก็ถ้ามีจิตเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ได้คิดอะไรเลย เราไม่ได้อะไรจากใครเลยเป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว เอาตอนนี้เราจะมองเกี่ยวกับเด็กที่ด้อยโอกาสที่มีโอกาสน้อยที่จะได้รับรู้เรื่องศิลปะนะเพราะว่าของเรามีทีมงานของเพื่อนมาแจกกันที่นี่ด้วยครับ ที่เรามาจัดกันประจำเนาะอาจจะแล้วก็เขาจะชอบมากเลย ความสุขของเขาที่ได้ทำกิจกรรมด้านศิลปะนะไม่ว่าจะเทคนิคอะไร
จะทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เขาจัดมาครับ
สานต่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จัก การให้บ้าง เพื่อให้เขา เป็นคนที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ๆต่อไป แล้วพวกเขาก็ดีใจมากและก็ดีใจที่เราได้เชิญเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ครับ
ชมก็ถือว่าเป็นการส่งต่อนะคะ คุณครูเนี่ยเป็นการส่งต่อองค์ความรู้ให้กับน้องๆ หนูๆได้ แล้วก็นำพาเยาวชนเหล่านี้ล่ะค่ะ เอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปปรับใช้เพื่ออาชีพของเขาหรือว่าการพัฒนาประเทศในอนาคตได้นั่นเอง
ค่ะ